สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาแนะนำวิธีการสร้างโปรโมทไลฟ์ล่วงหน้าใน ShopeeLive จะทำยังไงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงหลังจากที่เรานะคะได้สร้างการโปรโมทไลฟ์ล่วงหน้าไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเรานะคะต้องการจะแก้ไขวันเวลาหรือว่าเนื้อหาบางส่วน เราจะสามารถกลับมาแก้ไขการสร้างโปรโมทไลฟ์ล่วงหน้าได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นแรกนะคะก็คือวิธีการสร้างโปรโมทไลฟ์ล่วงหน้ากันก่อนเนาะให้เรานะคะเข้าไปที่แอป Shopee ค่ะแล้วก็คลิกไปตรงเมนูฉันค่ะ ตรงหัวข้อกิจกรรมอื่นๆ แล้วก็มากดตรงปุ่มดูทั้งหมดค่ะ กดตรง Shopee Live ค่ะ แล้วก็มาคลิกตรงแจ้งเตือน กดสร้างการโปรโมทไลฟ์ล่วงหน้า ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็ใส่ภาพหน้าปกได้เลยว่าเราจะต้องการโปรโมทแบบไหน สมมุติว่าพรุ่งนี้หมูจะขายธัญพืช หมูก็ใส่ภาพธัญพืชไปเลย อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ แล้วก็ใส่ชื่อหัวข้อ เช่น ถ้าเกิดใครมีโปรใดๆก็สมมติว่าหนึ่งแถมหนึ่ง หรือเราต้องการจะจั่วหัวข้อแบบไหนก็บอกกับลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาเริ่มต้น เป็นเวลาเริ่มต้นที่เราจะไลฟ์ ถ้าเกิดเราจะไลฟ์ตอนตีสองก็ใส่ไปเลยว่าตีสองเราจะไลฟ์เที่ยงก็ใส่ไปเลยว่าเที่ยงตรงนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วปุ๊บ เพื่อนๆจ๋าก็กดปุ่มบันทึกได้เลย พอเรากดปุ่มบันทึกเสร็จแล้ว เขาก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เลยเขาก็จะขึ้นแบบนี้เนาะว่ากำลังจะเริ่มไลฟ์นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อย เวลาที่ลูกค้านะคะได้เข้ามาดูที่หน้าร้านค้าของเรา ลูกค้าก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจที่จะมารอดูไลฟ์ของเรา ลูกค้าก็สามารถกดแจ้งเตือนได้จะประมาณนี้นะคะ หากว่ามีคนกดการแจ้งเตือนไลฟ์ของเราตรงบรรทัดที่ว่าเตือนทั้งหมดศูนย์ก็จะเป็นแบบตัวเลขแจ้งเตือนที่มีคนกดแจ้งเตือนตามจำนวนนี้เลย ถ้าสมมติมีคนกดปุ่มแจ้งเตือนสองท่าน ก็จะขึ้นว่าเตือนทั้งหมดสอง ถ้าไม่มีคนกดปุ่มแจ้งเตือนทุกอย่างก็จะเป็นศูนย์ตามที่เพื่อนๆเห็นเนาะ ก็จะประมาณนี้สำหรับหน้าตาของลูกค้านะคะ ถัดไปหลังจากที่เรานะคะได้สร้างการโปรโมทไลฟ์ล่วงหน้าไปแล้วเนาะ สมมติว่าเราต้องการจะมีการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาไลฟ์หรือว่าต้องการจะเปลี่ยนสินค้าที่เราจะขาย เปลี่ยนโปรใดๆก็ตาม หากในกรณีหากในเคสที่ว่าเราต้องการมีการแก้ไขแน่นอนแล้วนะคะ กลับไปเหมือนเดิม เข้าไปที่เมนูเดิมเหมือนเดิมเลย จนมาอยู่ที่หน้านี้การโปรโมทไลฟ์ล่วงหน้านะคะ วิธีการแก้ไขคลิกไปที่แถวที่เราสร้างไลฟ์เลย คลิกไปได้เลย แล้วเขาก็จะขึ้นแบบนี้ให้เราสามารถแก้ไขต่อได้ เราก็สามารถแก้ไขภาพหน้าปก เปลี่ยนชื่อหัวข้อได้จากเดิมใช่ไหมคะ หมูใส่ชื่อหัวข้อว่าธัญพืชอาบมาเย็นนี้ เราก็ใส่เวลาใส่วันและเวลาไปเนาะ ทีนี้เนี่ยหมูต้องการจะเปลี่ยนละ เพราะว่าธัญพืชหมูมาแล้วใช่ไหมคะ หมูก็เปลี่ยนหัวข้อเป็นธัญพืชมาแล้วค่ะ ประมาณนี้ส่วนวันและเวลาหมูก็ไลฟ์เวลาเดิม แต่ถ้าเกิดใครต้องการจะเปลี่ยนวันและเวลาก็สามารถยังแก้ไขได้อยู่นะคะ แก้ไขได้ทั้งหมดเลย หลังจากที่หมูแก้ไขเสร็จแล้วเรียบร้อย กดปุ่มบันทึกค่ะ เขาก็จะถามเราว่าเราแน่ใจใช่ไหมกับการยืนยันการแก้ไขนี้ เราก็กดยืนยัน เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ ชื่อหัวข้อก็เปลี่ยนเป็นธัญพืชมาแล้วค่ะ จากตอนแรกที่ว่าอาจจะมาเย็นนี้ใช่ไหมคะ แค่นี้เลย แล้วเวลาที่ลูกค้านะคะ มาดูที่หน้าร้านค้าเราก็จะเห็นแบบนี้เหมือนเดิมเป็นหัวข้อที่ว่าธัญพืชมาแล้วค่ะ ประมาณนี้วันและเวลาตามที่เรากรอกข้อมูลไปเมื่อสักครู่ ก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆค่ะสำหรับวิธีการสร้างโปรโมทไลฟ์ล่วงหน้า แล้วก็รวมไปถึงหลังจากที่เราสร้างโปรโมทไลฟ์ไปแล้วค่ะมีการแก้ไข เราจะยังแก้ไขได้อยู่ไหม ต้องลบแล้วทำใหม่เลยไหม เรายังสามารถกลับไปแก้ไขได้นะคะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้อีกเช่นเคย ถ้ามีอะไรดีๆ จะมาแชร์ให้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ